ช่างเอ็ม ขาวหนักนะครับวันนี้นี่คุณพ่อหน่อยมาเชียร์ไหม
เอาครับมาดูที่โนนเตาถ่าน ได้ชิงลูกนี้ โอ้โห ผู้รักษาประตูทั้งสองทีม ช่วยลูกทีมไม่ได้นะครับโอ้โห โอ้โห สนุกสนานเหลือเกินคู่นี้ถึงขั้นฎีกา
ท่านดีครับ
โอ้โห ดูที่โนนเตาถ่านอีกคนนี้ครับ ได้สองลูกแล้ว ยอดชาย ครับก็ มาดูรุ่นประชาชนทั่วไปครับ เจ้าภาพอย่างนนเตาถ่านเอวันนี้ ดูว่าจะหลุดเข้าไปชิงชนะเลิศได้หรือเปล่าต้องมาถาม ยอดชายนายไก่สดก่อน
ชุดสีแดงทั้งชุด
ครับยอดชายนายไก่สดนี่ ฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดานะครับ
สายเลือดใหม่ของยอดชายนะครับ
ครับแต่ว่า คงจะกินความได้เปรียบกับเจ้าภาพสนามอย่างนนเตาถ่านนี่
รู้ทุกตารางนิ้ว
ครับทุกกระเบียดนิ้ว
ว่าตรงไหน
เป็นหลุม
เป็นหลุมเป็นบ่อเรียบทางดีโล่งนะครับโกวิทสมภูมิพีรชัด
ครับ
หานชนะเจ้าโอมนะครับสรศักดิ์ต้นคำนะครับ โกวิทสมภูมิยุทธนาเบ้าน้อย
ครับ
ห้าตัวหลักของทีมวันนี้นี่ จะเป็น ห้า ตัวแรกหรือเปล่านะครับ
คุณป๋าพินโยได้บอกอาชีพ เต็มที่สำหรับนนเตาถ่านเอ
เพราะชนะแมตช์นี้นี่
อาจจะไม่ถึงชนะอาจจะลูกละร้อยสองร้อยสามร้อยตามลำดับ
ปกติป๋าพินโยไม่ให้นะครับลูกละร้อยสองร้อยนะครับ
ให้ลูกละห้า
ให้ลูกละห้าสิบบาท
นี่ครับป๋าใหญ่ใจดีของ
วันนี้อาชีพให้หนึ่งหมื่นนะครับได้ยินข่าวแว่วๆนะครับ
ครับ
โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ท่านใจดีมาก
นะครับ
พาน้องๆเดินสายแข่งขันกีฬาเกือบทุกประเภท
ก็อีกหนึ่งก็คือกีฬาเซปักตะกร้อนี่คุณมีพงจันทร์หรือว่าช่างพั่ว
ครับ
นะครับพี่ใหญ่ของวงการกีฬาเซปักตะกร้อบ้านเตาถ่านนะครับ
วันนี้มาหรือเปล่าหรือว่าให้ท่านไม่ได้มา
นะครับ
ท่านภรรยาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็คุณหน่อยนะครับ
ครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้มาสถานที่ใดผมชิงตัวกลับก่อนทุกทีเพราะว่าท่านจะดึงตัวให้อยู่นาน ครับมาดู ครึ่งเวลาแรกนะครับ สำหรับผู้เล่นของ ยอดชายนายไก่สดนะครับ หมายเลขสิบเก้านี่ก็อลงกรหมายเลขเจ็ดก็สำคัญจับตาดูหมายเลขเจ็ดคนนี้นะครับฝีเท้าดีลีลาเด็ด นะครับแล้วก็ วัชรินทร์หมายเลขสามสิบเก้าแล้วก็
พัชนนท์
นะครับ หมายเลขเก้าเอาสดครับอาที่
โดยทางโอ้ยทักทายเลย
โอ้โห ใครเอ่ย
ยุทธนานะครับ
โอ้โห
เจ้าก๊อฟนะครับยุทธนาเป้าน้อยนะครับ
ไม่ธรรมดาครับเท้าซ้ายทักทายลูกแรก
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับด้วยแม่ยิงลูกนี้
ครับ
เกือบได้ผลได้ลุ้นนะครับ
มาวักโอ้โห
ดูทักทายไปก่อนยอดชายในไก่สดเสื้อสีแดง
ครับ หมายเลขสิบสี่ยอดชายก็อานนท์นะครับหมายเลขห้าก็ธนากร หมายเลขสิบก็พิชัยมาดูเกมกันต่อครับหมายเลขสามสิบโอ้โห วาง เข้าข้างหลัง
โควิดสมภูมินะครับเจ้าอิด นะครับ แดงต้องห้าเมตรนะครับ
เรามาดูลูกฟรีคิก ของยอดชายในไก่สดเข้ามาในชุดแดงทั้งชุด
กำลังคุยกันนี่ก็น่าจะเป็นเจ้าเอ็กซ์นะครับสามสิบเอ็ด
เอาละครับหมายเลขแปดหมุนตัวเข้าไม่ยิงออก สามสิบเอ็ดสองโอ้โห ลูกนั้น ทั้งแรงทั้งเร็ว
ถือว่าได้
ไม่เข้ากรอบ
แรก
ครับ
ให้หมายเลขแปดที่วิ่งไปนี่
ไป เกียรติที่ไปเตะบอล
สองนะครับ
เอาครับมาดู โนตพานเอ
พัฒนา เจ้ากอล์ฟนะครับ
หมายเลขเจ็ดนี่ครับสัมพันธ์ของยอดชายในไก่สดขึ้นหลังให้หมายเลขแปด
หมายเลขแปดนี่วรัตภูมิ โอ้โดนาวินแม่ครั้งที่สอง
โอ้โห
ยิงไม่ต้องเก็บไม่ต้องแต่ง ลูกไหนออกไปก็ทิ้งไปเลยนะครับ ของเราเยอะนะครับท่านนายกโหน่งบอกว่าเยอะงบประมาณปีนี้โอ้โห
นะครับบอลนี้ต้องเก็บคืนบ้าง
เน้นไปที่
โอ้โห
วางยาว
เอาละครับลูกนั่นเร็วเป็นบอลของมอเตอร์ไซค์โอ้โห
นาวินนะครับนาวินรอดภัย
เอาละครับมาที่
ยุทธนา โอ้ย
จับบอลไม่อยู่ถ้าอยู่นั่นเป็น
ไม่อยู่นะครับ
ครับถึงมือผู้รักษาประตูของ ยอดชายในไก่สดอีกครั้งริมเส้นนี่กับกัปตันทีมที่หมายเลขสิบ อภิชัยที่หมายเลขแปดครับ
ก็ยังหาช่องหาจังหวะหาเหลี่ยมนะครับซ้ายมาขวา
อภิชัย อภิชัยคืนหลังมาที่หมายเลขแปด
โอ้ยลูกนี้ไม่ตรงนะครับ
รัฐภูมิให้เพื่อนลูกนี้เสียเสียบอล
กลับมาเป็นบอลของนนทพาน โกวิท
โอ้โหมาสวนกับ
ริมเส้นยิงไกลโอ้โหเซฟ
สองจังหวะเลยนะครับพี่ครับ
ในช่วงแรกๆยิงไกลนะครับยิงสองไกล
น่าจะเป็นทีเด็ดของนนทพานเองหรือเปล่า
โอ้หนักแรงทิศทางดีน้ำหนักใช้ได้
ครับตรงกรอบด้วย เอาครับมาดู
ที่ยอด
ชายในไก่สดเลียบอลมาที่ริมเส้น เจาะตรงกลางไม่ได้ต้องเจาะด้านข้าง
นี่ก็ทั้งสองทีมนี่ อ่า เลือกที่จะ
ดูลูกสูบของ นนทพาน
ก็ห่างจากฝ่ายตรงข้ามหนึ่งเมตรนะครับ
ใส่ด้วยซ้ายขึ้นโอ้โห
ได้
เอาละครับลุกมาแล้วครับยอดชายยอดชายโอ้ย
มาจากไหนผู้เล่นของนนทพานนี่ ออกมาเบียดแล้วก็แย่เท้าไป ให้บอลออกจาก
เคลียร์
ไปนะครับ
เคลียร์บอลทิ้งเลย
เคลียร์บอลทิ้งแต่ก็ยังได้อยู่สำหรับยอดชาย
โอ้โห โอ้โห
เซฟได้
เข้ามือผู้รักษาประตูอีกครั้งนะครับมาที่สวนกลับเร็ว
เอาผ่านขึ้นคนเดียว
โอ้โห
โอ้ไปทั้งตัวนะครับยุทธนา
โอ้โหนี่
ไปเนี่ยเกียร์ห้าลงเดินนะครับ
ชะล่าใจไม่ได้เหมือนกันครับยอดชายโดนสวนกลับเร็วเหมือนกัน เอาละครับ
ก็หลังจากเกือบเสียท่าตอนนี้ได้กลับมาบุกนนทพาน แต่ละจังหวะนี้ทั้งสองทีมนี่ หวาดเสียวนะครับ
ยกมา
โอ้เกือบพลาดนะครับ
ไม่ได้ครับ
พลาด
ที่อีกครั้งหนึ่ง
ยอดชาย
ตัดสินใจจริง
คู่นี้ลงเจ้า โอม ธีรชัดหาชนะ
สตาฟโค้ชกองเชียร์นั่ง ตัวเกร็งเลยนะครับ
ไม่รู้จะออกหน้าไหนนะครับ
ไม่รู้จะออกหน้าไหน
ในช่วงเวลาที่เหลือ เหลือเจ็ดนาที ครึ่งเวลาของครึ่ง หลังนะครับ
คู่นี้ ยังเปิดสกอร์ไม่ได้พลาดไม่ได้ ก็เป็นการเริ่มเกมของยอดชายในการสดมานี่ชุดแดงทั้งชุดวันนี้
ยังเล่นในระบบเดิมนะครับก็คือค่อยๆลำเลียงขึ้นมาแล้วก็ หาพื้นที่หาจังหวะ
เอาละครับพลิกมาสวยจากนี้ไปเท้าซ้าย
ก็ยังโดนเสา
เสาแรก เอาอีกครั้งนึงยังได้มีโอกาสครับส่งไปทั้งสองโอ้โห
ยังเฉียดเสา
ลูกนี้เฉียดเสา
เฉียดบ้างโดนบ้างแต่ไม่ตุ้มตะข่ายเลย
โอ้โห ลูกยิงหนักแน่นเหลือเกิน ช่าง บีบหัวใจเหลือเกิน นะครับเริ่มเกมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งของยอดชายในการสด
เจ้าเอ็กซ์นะครับหมายเลขสิบอภิชัย
เอาโอ้โห
ตั้งเกมอยู่ที่หมายเลขสิบสำหรับยอดชายนครบีนะ
มาที่นี่ครับตัวที่เด็ดอีกครั้งหมายเลขเจ็ด
โยกจังหวะนี้โอ้โห
ครับไม่ธรรมดา
ดูแล้วเนียนตานะครับ โอ้ ออกสู่ทางเหมือนกันสำหรับเจ้าบ้านนะครับ
เคลียร์ทิ้งไว้ก่อน
เคลียร์ทิ้งนะก็ไม่ออกอาการ แม่นะครับออกอาการ ไม่ค่อยดีเหมือนกันสำหรับตัวเจ้าทาน โอ้ย
เอาครับ
นึกว่า ลูกนี้นึกว่าไม่ ไม่ฟาวนะครับ
ครับ
ยอดชายขอเวลานอกครับในช่วงเวลาหลัง ในวันนี้ ยอดชาย
ยอดชายส่งคืนลูกตัวที่คืน เอายังไปได้ครับที่ ยิงลูกนี้โดนล็อก โอ้โห
เป็นช่วงวิกฤตของโนนเตาถ่านตอนนี้ก็เคลียร์มาได้
ผ่านพ้นช่วงวิกฤตมาได้แล้วครับ
แต่ก็ยังเป็นบอลของยอดชายนะครับ
ยอดชายบุก อีกครั้งหนึ่ง ดึงบอลมาที่ริมเส้นตะวัดเข้ากลางโดนผู้เล่นของเตาถ่านเอ
เป็นบอลของยอดชายได้เตะมุมนะครับ corner
สกัดทิ้ง โอ้โห
เวลาที่เหลือ สามนาทีสุดท้าย
ยอดชายในกระสดหมายเลขเจ็ดพลิก
เป็นบอลของเตาถ่าน
โอ้โหยอดชาย
เอาคืนมาได้
ยอดชายคืนหลังครับ โอ้โหกองเชียร์บอกว่ายิงเลยยิงเลย โกวิท เปิดมาลูกนี้
เป็นบอลออก โนนเตาถ่านได้คิกยิงเข้ามานะครับจากริมเส้นด้านทิศตะวันตก
ครับโกวิทแทงบอลให้เพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งตัดบอลผู้รักษาประตูตัดสินใจออกมาเล่นบอล เอาดึงเกมช้าลงครับยอดชายนายไก่สดคืนหลัง
ดูจังหวะนี้นะครับ
ไปบอลมาที่หมายเลขแปดริมเส้นคืนหลังยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้ก็ยังโดนสกัด
โดนสวน มาที่จังหวะสอง
ตอนนี้เตาถ่านนี่ตั้งรับเป็นแผงนะครับ
ตั้ง เอาจับบอลได้เอาทานสกัดมา
โอ้
โอ้ย
หมดเวลา
หมดเวลาครับ
โอ้โหนะครับยอดชายมาแรงในช่วงครึ่งเวลาหลังนี่แรงจริง
ทั้งสองเลย น่าจะได้ดู
ๆการดวลจุดโทษ
โอ้โห
แต่ว่าเจ้าบ้านโนนเตาถ่านนี่ชมรมกีฬาบ้านโนนเตาถ่านนี่โอ้โหนะครับ
ครับ
รับสุดตัว ตั้งรับอุดช่วยกันได้ดี
โอ้โห โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเราค่อย
ศูนย์ประตูต่อศูนย์
เดี๋ยวเราเข้า
ในเวลา
ชมการดวลจุดโทษ
โอ้โห
นะครับ
บีบหัวใจสมศักดิ์ศรีเหลือเกิน ทั้งสองทีม เอาละครับมาดู ว่า
ด้านทิศไหน
ด้านที่ไหน
ใครจะได้ ยิงก่อน
ครับ
โอ้การดวลจุดโทษ
เล่นกันสนุกสนานกันในรุ่นประชาชนทั่วไปคู่แรก
ครับผมก็ การดวลจุดโทษนั้นนี่โอ้เป็นการแบกภาระไปทั้งสองไหล่สองด้าน ข้างนะครับ
ครับ
สองด้าน
ต้องดูว่าใคร
อ่านใจวัดใจ
จะเป็น
นะครับ
ผู้
สายตาอาจจะมองด้านขวาแต่อาจจะยิงด้านซ้าย
บางครั้งอาจจะทำท่ายิงด้วยเท้าขวาแต่ยิงด้วยเท้าซ้าย
ก็ บางจังหวะนี่เหมือนจะยิงแรง
ครับ
แต่ก็ยิงเบาๆเล่นทางนะครับ
ครับ
มาดูว่าใครจะนิ่งใครจะแน่นใครจะแม่น
ในเกมในเวลานั้นทั้งสองทีมนั้นเล่นได้ดีครับ
ก็ผัดกันรุกผัดกันรับแต่ว่าห้านาทีสุดท้ายนี่โอ้ยอดชายนะครับถึงเกมพับสนามเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีสกอร์
เอาละครับมาดูจุดโทษ
มาดูกันว่า ชุดสีแดงหรือว่าชุดสีเหลืองลายน้ำเงิน นะครับ
สีแดงนี่ก็เป็นยอดชายนายไก่สด
สายเลือดใหม่ของยอดชายนะครับสมัยนั้นนี่ประวิตรวงจันทร์อิทธิพลขันทีจิตมาคาเกอร์ เฉลิมเกียรติแพงจันทร์นะครับเจ้าอู
ครับ
ครับ โอ้หลายคนนะครับ
อันนี้โคจรมาเจอกับ
อภิชาติขันสิงห์อภิชัยขันสิงห์พิศักดิ์ขันสิงห์นะครับสมัยนั้นก็มี
ชมรมกีฬาโนนเตาถ่านเอนะครับ
โอ้วันนี้ทำผลงานได้ดีมากนะครับเจ้าบ้าน
ครับดูการดวลจุดโทษ ระหว่าง ชมรมกีฬาโนนเตาถ่านเอครับมาในเสื้อเหลืองเกงน้ำเงิน
ธนากรมนุกรนะครับ
เจอกับยอดชายในไก่สดมาในชุดแดงวันนี้ถึงขั้นดีกาจุดโทษ คนแรก เอาละครับคนแรกโนนเตาถ่านเย้เลยเฮ้ย
แสกหน้าซ้ายหนักจริงๆแรงจริงๆนะครับ
ยิงแสกเลยครับ
เออ ก็เป็นหน้าที่ของหมายเลขสิบยอดชาย
กับหมายเลขสิบของยอดชายนี่ก็อภิชัย
ขันสิงห์
ขันสิงห์
ยอด เอ็กซ์นะครับ
เอาละครับสัญญาณของบีบดังขึ้นอภิชัย
ไม่พลาดเด็ดขาด
เรียบร้อยครับ สกอร์
มาดูคนที่สองของนนเตาถ่าน ยุทธนาเบ้าน้อยนะครับเจ้ากรอบ
ดูของ นักกีฬาครับ ลุกลุกครับ
นักกีฬานะครับนักกีฬานะครับยืนด้วยนะครับ
ยอดชายเออยืนครับ
โอ้โห สองคนของ ชมรมกีฬามนุษย์ไทยยังไม่พลาดนะครับ มาดูคนที่สองของยอดชายนายไก่สด
เอาครับมาดูคนที่สองหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปดนี้น่าจะเป็นรัฐภูมินะครับ
รัฐภูมิ โอ้โห
โอ้แม่นะครับ
ไม่พลาดเหมือนกันครับ
มุมเดียวกันกับเจ้ากอล์ฟเมื่อกี้นะครับ
ครับมาถึงนี่ถึงบทของกัปตันทีม
โกวิทสมภูมิ เจ้าอีท
โรงกีฬาโนนเตาถ่านเอ เจ้า
กัปตันทีม
เจ้าของผลิตภัณฑ์ พลังใบ โควิดโควิดโอ้โห
ใต้คานนะครับ
ยิ่งไม่ธรรมดาเจ้าโควิด
โอ้โหยิงลูกนี้ดิหมดสิทธิ์ที่จะรับ โอ้โห
เอาครับมาถึงข่าวของหมายเลขเจ็ดสุดหล่อของยอดชาย
หมายเลขเจ็ด
นายไก่สดนะครับสัมพันธ์จันทครุฑ เอาละครับมาดู จุดโทษ ว่าใครจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โอ้โห
นิ่ม
นิ่มนิ่ม
โอ้น้ำหนักทิศทาง
โอ้โห ไม่พลาดครับทั้งสองทีมยังไม่พลาด
เป็นคิวของเจ้าบ้านบ้างพีรชัดหานชนะ
นี่
เจ้าโอมนะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่อีท
ต้องดูคนนี้ ของเตาถ่านเอนักกีฬาไม่นั่งนะครับขอความร่วมมือยืน เอาละครับเตาถ่านเรียบร้อย โอ้โห
หลังจากยิงเสร็จก็โอ้โล่งนะครับ โล่งนะครับเจ้าโอมบอกว่าผมโล่งแล้ว
เหมือนแบก
ว่างั้นนะครับ
เหมือนแบกภูเขาเอาไว้
ไว้มันแบกภูเขาไว้ทั้งภูเขาทั้งลูกนะครับ
โอ้โห
โอ้โหมันแม่มัน บรรยากาศเหลือเกินจริงๆนะครับในจังหวะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าซับมันก็ใช้ไม่มันไม่ใช่ เรียบ
เจ้าเอ็ม ช่างเอ็ม สาวหนักนะครับวันนี้นี่คุณพ่อหน่อยมาเชียร์ไหม
เอาเข้ามาดูที่โนนเตาถ่าน ได้ชิงลูกนี้ โอ้โห
โอ้โห โดนเซฟ
โดนเซฟโดนเซฟโอ้โห โนนเตาถ่าน
ลูกนี้นี่ต้องเซฟนะครับต้องเซฟเพื่อเสมอนะครับ
ต้องพึ่ง ต้องพึ่งผู้รักษาประตู แม่ เอาละครับมากดดันผู้หญิงหรือเปล่า เอาละครับ ยอดชายนายไก่สดมาที่ กัปตันทีม สุดหล่ออีกคน ต้องดูที่ผู้รักษาประตู คุณไม่ได้เซฟ ทั้งสองผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูทั้งสองทีม ช่วยลูกทีมไม่ได้นะครับโอ้โห โอ้โห สนุกสนานเหลือเกินคู่นี้ถึงขั้นฎีกา
ท่านดีกา
โอ้โห ดูที่โนนเตาถ่านอีกคนนี้ครับ ได้สองลูกนี้ว่าไง
ยังนะครับเกมยังไม่จบนะครับ
โอ้โห
ยังดูคนนี้ต้องเข้านะครับ
ต้องดูที่
ถ้าไม่เข้าในเกมจบนะตอนนี้
ใช่ต้องดูที่หมายเลขสิบสองเนี่ยสองยอดชายนายไก่สด โอ้ระทึกระทึกระทึกกองเชียร์เหลือเกินดูที่ผู้รักษาประตูโนนเตาถ่านนี่ฟอร์มมาดี
ท้ายๆนะครับ
จะเป็นใคร จะช่วยทีมไม่ได้ไหม
เอาครับดูลูกนี้ครับ ยอดชายโอ้โห
สุดยอดนะครับเอาเกมกลับมาได้
โอ้โห บรรยากาศ
นนท์ดาวฐานเอาเกมกลับมาได้ผู้รักษาประตูทำได้เซฟสองลูก
เอาครับนักกีฬาครับ กองเชียร์กองเชียร์ครับนักกีฬาครับ เอาก็ปล่อยให้ดีใจ
สเปนเดสนะครับใครพลาดก็เสร็จนะครับ
อันนี้เดียวครับปล่อยให้ดีใจสักครู่มามาครับนักกีฬาครับ นักกีฬาอย่าถอดเสื้ออย่าถอดเสื้อ
ก็
ใส่เสื้อด้วยครับนักกีฬาครับขอความร่วมมือ
ก็นี่แหละครับคุณกวี การดวลจุดโทษนั้น มันโอ้โหนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับนักกีฬา
เป็นผู้ศักดิ์ศรีผู้ตัดเชือกนะครับ
ครับ
สมศักดิ์ศรีมากเล่นได้ดีทั้งสองทีมนะครับ
เรียกว่าไปแล้วนะครับเจ้าสรศักดิ์ต้นคำเจ้าเอ็มนะครับ
ผล
ผลการดวลจุดโทษก็
ผู้รักษาประตู
โนนเตาถ่านเอเอาชนะไปได้นะครับโอ้โห
เอาชนะไปได้นะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ